งั้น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 อ้าเบรก
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับพี่เจี๊ยบไรเดอร์เจี๊ยบเคสปอร์ตนะครับผมวันนี้อย่างที่บอกไปก็คือเราเดินทางมานะครับในเรื่องของงานบุรีรัมย์พันเมตรสำหรับคนที่ตั้งตาตั้งใจรออยู่เราก็เลยคิดว่าอยากจะพาเพื่อนๆนั้นมารู้จักกับอู่ที่ต้องบอกว่าดังๆในย่านเรียกว่าต่างจังหวัด
ครับ ครับ ใช่ ตามหัวเมืองต่างๆนะครับ
ซึ่งวันนี้เราไปมาแล้วอู่หนึ่งที่ตราด
ใช่ครับ
วันนี้เราขากลับเรามาที่จังหวัดจันทบุรีเพราะว่าร้านนี้เห็นบอกว่าเป็นร้านดังเหมือนกัน
ครับผม ก็ก็ถือว่าในจันทบุรีเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมี เอฟ ซี เยอะพอสมควร
อ่าเป็นเอฟ
ครับผม
ซี เลยนะครับเหมือนกับเตะบอลเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ <laughs>
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้นะต้องบอกว่าอู่นี้เนี่ยเขามีความพร้อมของการทำรถไปเนี่ยสองคันเลย
ฮะ
ซึ่งแต่ละอู่ที่เราเคยไปไปมาเนี่ยทำกันแค่คันเดียวแต่อู่นี้โชว์เหนือสองคันไปเลยเสร็จไม่เสร็จไม่รู้กูจะโชว์แล้ว
ใช่ครับ อ่า อ่า
อู่นี้มีชื่อว่าอู่
ช่างเมทจันทบุรี
ช่างเมทจันทบุรีอ๋อ
ใช่ซึ่งซึ่งดีกรีเขาก็เป็นแชมป์ประเทศไทยเรื่องของไซเคิลครอสเนี่ย ก็
อ๋อ
แปดเก้าสมัย
เหรอครับ
ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นรถที่เขาใช้แข่งในไซเคิลครอส
โอ้
แล้วก็รวมถึงแข่งรถยนต์ด้วย
อ๋อ
แข่งแข่งเรือด้วย
อ๋อเอาหมดอ่ะ
ครับผมเอาหมดที่เกี่ยวกับความเร็ว
อ่า
เป็นคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับความเร็วนะครับนะครับ
โอเค เอาไปว่าเดี๋ยววันนี้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับเชื่อเหอะเพื่อนๆครับรับรองว่าอู่นี้เนี่ยโดนโดนเด็ดแน่นอน
ครับ
นะครับไปเราไปรู้จักเขากันเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
นี่ครับเดินทางมาเนี่ยช่างเมดช่างเมด
เนี่ย ช่างเมทครับผม
ช่างเมดนี่คือเมดนางพญาป่ะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เมทจันทบุรีสวัสดีครับช่างเมทสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับช่างเมดครับ อ่า มานี่มาช่างเมดมาตรงนี้หน่อยมานี่อ่าขอรอๆตรงนี้หน่อย
อ่าอ่า
แนะนำตัวกับกล้องหน่อยเร็ว
สวัสดีครับผมเมธจันทบุรีครับ
ครับผม
อ่า
เปิดอู่อยู่ที่นี่เมื่อกี้นี่พี่เจี๊ยบเขาร่ำเอาเอาเขาเรียกว่า บทบาทไปแล้วว่าทำทั้งไซเคิลคอร์ส
ครับ
ทำทั้งเรือทำทั้งรถ
ครับ ครับ
ทำหมดเลยเหรอ
ครับผม
แสดงว่าจริงๆคือเป็นเป็นสายแข่งเลยว่าได้
ก็ อะไรที่แข่งก็พยายามทำหมดครับ
อ่าคืออะไรที่แข่งแถวนี้ก็แข่งหมด
<laughs> ใช่ครับ
สุดยอดแต่ล่าสุดเห็นบอกว่ามาลงงานบุรีรัมย์พันเมตรด้วย
ใช่ครับ
ทำไมต้องถามกันทำไม อยู่ดีๆแบบว่าเฮ้ยมาอยากอยากจะลงแข่งหรือยังไง
อยากจะลองครับรถรุ่นนี้
อยากจะลองเลย
ครับครับ
เมื่อกี้เนี่ยผมบอกเพื่อนๆไปแล้วว่าที่เราเคยไปตามร้านต่างๆเนี่ยยังไม่มีใครทำเสร็จสักคนหนึ่ง
อ่าครับ
มาเจอร้านเนี่ยช็อกซีนีม่ากันไปเพราะช่างเมททำเสร็จเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วทั้งสองคัน
อ่าใช่ครับ
ถูกไหมแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ที่เหลือคือเก็บงานนิดๆหน่อยๆ
ใช่เลยครับ
เอางี้ดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวดูคนจันทบุรีเขาว่าเขาเด็ดขนาดไหนเริ่มจากคันแรกเลยพี่เจี๊ยบ
ครับผม
มาก็หูอึ้งเลยว่าเสร็จแบบขับได้แล้วด้วย
ครับ
มันคือนี่
ฟิน
ยามาฮ่าฟินนี่
ครับผม
นี่คือยามาฮ่าฟินของช่างเมด
ใช่ครับ
อ่ะถามเลยคือตอนนี้สภาพแบบนี้เนี่ยเสร็จไปเท่าไหร่ละ
ก็ เก้าสิบเลยครับอันนี้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ
เหลือเหลือลงพื้นวิ่งเลยครับ
อ๋อนี่เหลือลงพื้นวิ่งเลย
เลาะเหลือ test เวลาครับ
หมายความว่าตอนนี้เนี่ยรถเนี่ยคือสตาร์ทติดแล้ว
ครับผมติดแล้วครับ
ไล่เครื่องแล้ว
ก็เพิ่งไล่เมื่อวานได้รอบเดียวครับ
รอบเดียวเป็นยังไงบ้างกับผลงาน
ครับผม ก็พอใช้ได้ครับ
พอใช้ได้แล้ว
ครับผม
ถามนิดนึงเดิมๆมันมาเนี่ยช่างเบสได้ลองขี่หรือยังครับ
ลองแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็ก็ดีครับ
ก็ดี
ใช่ครับ
คือต้นดีกลางดีปลายดี
ใช่เลยดีหมดเลย
รถรถเดินดีใช่ไหม
ใช่เลยครับ
แล้วการทรงตัว
โอ้ยทุกสมบูรณ์ครับดีดี
สมบูรณ์นะอ่ะทีนี้พอพอเราพูดถึงคันนี้เนี่ยแน่นอนมันเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
คือเสร็จแบบเขาเรียกว่า ขี่ไปแข่งได้เลยอ่ะ
<laughs> ครับ
เครื่องนี่คือทำหมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ทำอะไรไปบ้าง
ก็ลูกห้าสามครับ
ตามสูตรเลยลูกห้าสามก็คือท่อนกลางนี่คืออ่ามีท่อนบนมีลูกมีแคม
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
ฝาทำไหม
ทำครับ
ทำนิดหน่อย
ครับผม
อ่าก้านเขาเหวี่ยงไม่ทำอยู่แล้วเพราะว่ากดไม่ให้
อ่าไม่ไม่ครับใช่ครับ
ซ้ายขวาล่ะ
ทำครับ
ทำหมดเลย
ครับผม
ตอนนี้คือเสร็จหมดแล้ว
ครับ
ท่อเสร็จแล้ว
ครับ
จัดสภาพเสร็จแล้วด้วย
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวให้ดูการจัดสภาพของช่างเมดนิดนึงนะครับคล้ายๆกับอู่ที่เมื่อกี้นี่เราพาไปเลยแต่ว่าช่างเมดเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความสร้างสรรค์อีกหลายๆอย่าง
ครับ
ที่ผมเห็นแล้วผมอึ้งตึงเสียว เริ่มจากด้านหน้าเลยไหม
ครับ
นี่ด้านหน้าครับเหมือนเดิมล้อแบบว่าบางๆเล็กๆนะฮะอันนี้ก็คือดุมดุมงานขึ้นเอง
ดุมเดิมครับแล้วไปเจาะ
อ๋อดุมเดิมเจาะเหรอโอ้ไม่ย่อด้วย
ครับใช่ครับจานเดิมไม่ไม่ไม่ครับ
เหตุผลมีไหมหรือว่าหรือว่ามันหายากหรือยังไง
ไม่ครับมันผมว่ามันลื่นกว่าครับ
ลองแล้ว
คือใช่ครับ
คือบูทมันโอเคเลย
เออใช่ครับ
อ่านี่นี่เป็นสูตร
คือเราไม่ต้องทำคาลิปเปอร์ใหม่
อ่าใช่ใช่
แล้วมันได้ศูนย์ดีกว่า
อ่า
ครับ
นี่เป็นสูตรที่หลายๆคนเขาอาจจะไม่ได้ทำแต่ช่างเมดบอกว่าเฮ้ยผมลองปั่นดูแล้วเฮ้ยแม่งลื่นดีว่ะ
อือฮึ อ่าฮะ
ก็คือไล่เบาอย่างเดียวอ่าล้อยางอันนี้คือตามสเปคเลย
ครับผม ครับผม
ที่ผมชอบที่ผมบอกก็คือว่าเป็นร้านแรกที่ทำบังโคลนหน้าแบบนี้ฮะ บังโคลนหน้าแกทำอย่างนี้ฮะไม่รู้ว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่า อ่ารู้รู้
ไม่เป็นไรจับไว้อยู่จับไว้อยู่จับไว้อยู่
เน่เน่เน่มองเห็นไหม อ๋อ อันนี้นอกจากไล่เบามันต้องมีเหตุผลอื่นด้วย มันคือการ
ล้อติดครับ
การกระแทกถูกไหม
ครับครับใช่
ซึ่งเวลาวิ่งจริงคือกระแทกแน่ๆลองมาแล้ว
กระแทกครับเมื่อวานไปลองมาแล้วกระแทก ใช่ครับ
ช่างเมดโหลดไปกี่นิ้ว
สี่นิ้วครับ
สี่นิ้วอ๋อ
จากแกนเดิมนะ
อ๋อแกนเดินด้วย
ครับผม
แผงคออ่ะ
แผงคออลลอยครับ
อลอยอ่ะแสดงว่าชุดหน้าเนี่ยคือมีการทำไปแล้วล่ะ
ครับผม ทำไปแล้วครับ
ลื่นไหมลื่นไหม
คือ
ความลื่นของมันน่ะ
ลื่นครับ
ลื่นเลยนะ
ครับ
เห็นเมื่อกี้นี้ช่างเมทบอกว่ารู้สึกเซ็งๆเพื่อนๆหลายๆร้านเนี่ยเขาใส่เป็นโช้คหน้าอีกค่ายกับบางคนใส่เป็นดัมเบรกด้วย
ใช่ครับ
ถามพี่เจี๊ยบหน่อยถ้าใส่เป็นดัมเบรกผิดกติกาไหม
ไม่ผิดครับ
ไม่ผิดนะ
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
ก็คือสามารถที่จะใช้ใช้แข่งได้เลยอ๋อ
ใช้เลยได้ใช้งานได้ใช้งานได้
งั้นเราก็มีโอกาสแก้ไขนะ
อืม เออใช่ครับใช่
ใช่ไหมใช่ไหม เออเรารู้พร้อมๆกันนะดีมากดีมาก
ครับ
ช่วยๆกันช่วยๆกัน
<laughs> ครับ
ต่อมาเหมือนเดิมก็คือโครงหน้าเอาไว้ซึ่งของเดิมเพิ่มเติมคือเรือนไม้หาย
ใช่ครับ
<laughs> ผมเชื่อว่าช่างเมทยกออกมาเนี่ยก็ต้องมีการแบบว่าดูน้ำหนักแล้วหนักอยู่หนักอยู่ใช่ไหม
ใช่ หนักอยู่ครับ
หนักอยู่นะ ด้านหน้านี่กลวงนะครับเห็นบอกว่าเดี๋ยวตัวของ fairing ชุดสีของ Yamaha Finn เดี๋ยวช่างเมทจะมีการลื้อตัดอีก
อ่าใช่ครับ
อืม
เอาท่อกรองขึ้นมา
เอาท่อกรองขึ้นมาเลยเพราะว่ายังคงเป็นสูตรคาบูเดิมล้วงปากอย่างเดียว
ใช่ครับ อ่าใช่เลยครับ
อ่าไม่ใช่คาบูดิหัวฉีด
หัว
ลิ้นลิ้นเร่ง
ขออภัยหัวฉีดลิ้นเร่ง
เรือนเรือนลิ้นเร่งอ่า
อ่าลิ้นลิ้นเร่งเดี๋ยวก็คือจะเจาะตรงนี้ออกมา
อ่า
ท่อเป็นไงมั่ง ไล่จบไหมใบนี้
ก็ อ๋อยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องลองไล่ดูที
อ่า
ครับผม
แสดงว่าตัวท่อก็มีความสำคัญ
สำคัญเลยครับ
เพราะเนื่องจากว่ามันคือลูกห้าสามอะเนอะ
ใช่ครับ
มันไล่ยากอยู่นะ
ใช่ครับเพราะลูกลูกมันเล็กต้องเก็บตรงอื่น
นะ อืมเดินเท้ามาหน่อยหน่อยเบาะยังไม่ได้ทำ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอไปส่งร้านเบาะทีเดียว
ใช่ครับ
ด้านหลังเหมือนเดิมครับก็คือเน้นความลื่น
ครับ
เบรกหลังไม่มี
ใช่ครับ
ล้อหลังนี่ช่างเมททำลื่นมากขนาดไหน
ก็ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับแต่แต่ก็ลื่นอยู่แล้วครับ
แต่ก็ลื่นแล้ว
ครับผม
คันนี้ว่าไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูไอ้คันที่มันลื่นๆจริงๆว่ามันลื่นขนาดไหนดีไหม
อ่าฮะ
ครับ
ก็คือคันหลังนะเอาไว้ก่อน
ครับ
ไหลมาที่ป้ายบังโคลนหลัง <laughs> สูตรเดียวกันเลยว่ะ ผมว่าทุกร้านน่ะเพราะว่าอะไรว่ากฎกติกามารยาทของทางบุรีรัมย์บอกว่า
มังกรหลังต้องมี
บังโคลนหน้าก็ต้องมี
อ่า
เรามีถูกป่ะเราไม่ผิดนะเว้ย
มีครับ ไม่ผิด
อ่า
อ่าฉะนั้นคันนี้ถือว่าถูกตามกติกาไหมพี่เจี๊ยบเบื้องเบื้องต้นคือถูกแล้วใช่ไหม
ถูกตามกติกาใช่ครับใช่ใช่ใช่
เห็นบอกว่าคันนี้ช่างเมทสตาร์ทติดแล้ว
ติดครับ
ผมขออนุญาตฟังเสียงได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะอ่ะทีมงานครับขอความรบกวนหน่อย จะเป็นคันแรกที่ผมจะได้ยินเสียงของ Yamaha Finn ที่มีการ modify แล้ว
ใช่
ลูกห้าสามนะครับโหโคตรเบา เบามาก วันนี้มาไกลนะครับมาถึงจันทบุรีเพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรา ไปกันต่ออ่า นี่ กุญแจยังอยู่นะฮะ เบ้ากุญแจยังคงอยู่ปุ่มสตาร์ทจะทำงานได้หรือเปล่าไม่ได้แล้วใช้กระตุกเอา
น่าจะ ใช่ครับ
โอ้โหเป็นจังหวะเว้ยโอ้โห
นี่ขนาดห้าสามแล้วเนี่ย
โอ้ ห้าสามยังอึดเลย
โอ้โห
โอ้โห โอ้เอาเว้ยเอา โอ้โหเดี๋ยว ล้อล้อลื่นมากนะเนี่ยล้อลื่นมากอ่ะ
ยางยางไม่
ขออนุญาตเบิ้ลหน่อยนะนิดนึง โอ้ยลื่นลื่น
รออุณหภูมิหน่อย
ใช่ใช่ น้ำมันมันหนา นี่คือนี่คือเขาเรียกว่ายังไงอะ step แบบพอเพียงเลยแค่ห้าสามเสียงมันยังมาอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
คันนี้ยังไม่มีกล่องป่ะ
ยังครับยัง
หรือยังไม่มีกล่องโหนี่ขนาดยังไม่มีกล่องนะ
ครับ
อ่ากล่องเดิม
ผมว่ายังติดมือเลยนะ
ว่ากล่องเดิมมันมารอบสูงอยู่แล้วเดี๋ยวเราขอลอง
จริง
อ๋อ
กล่องเดิมก่อน
คือเท่าที่เราลองแล้วกล่องเดิมเนี่ยในเรื่องของกำลังปลายเนี่ยรอบมันมาอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
ก็คือลองไล่กล่องเดิมดูก่อน
อ่าลองดูก่อนครับ
อ่าโอเค
จริงๆก็ตรงกับช่างหลายๆคนที่พูดถึงกล่องเดิม
อ่าอ่า
ใน Yamaha Finn รุ่นใหม่ๆนี่นะเขาบอกว่าด้วยด้วยกล่องเดิมเนี่ยพละกำลังไฟที่ให้มานี่ก็
อ่า
ถือว่าเยอะพอสมควร จริงๆถ้าเราสามารถทำให้มันแค่ยืดรอบได้นี่ก็
ใช่ครับ
นะโอเคไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
คันนี้จะบอกเพื่อนๆครับว่าเป็นคันแรกที่ทางคนเขาเรียกว่าคนทำรถอ่ะได้ชั่งน้ำหนักดูณขนาดนี้ช่างเมทชั่งแล้วรถคันนี้หนักกี่โล
เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบสองโลเอง
เจ็ดสิบสองโล
โอ้น้ำหนักคือหนักกว่าผมหน่อยเดียวเองเจ็ดสิบสองโลแล้วตัวขี่หนักกี่โล
ใช่
ห้าสิบสองครับ
ห้าสิบสองฉะนั้นก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่
ครับ
ยังเกินไปอีกสี่โลใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องลงหน่อยนึง
ใช่ครับ
เอาเอาไหมอีกสี่โลนี่เอาป่ะ
เอาต้องเอาครับ
ต้องเอา
อืม
โอ้โหแสดงว่ารถแดกนี่คือหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือต้องขอหนึ่งร้อยยี่สิบเป๊ะ
ใช่ครับใช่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 
ไม่งั้นได้เปรียบเสียเปรียบเห็นแน่นอน
เสียเปรียบแน่นอนครับ
อ่าฮะ
เห็นผลเลยใช่ไหมครับ
เห็นเห็นเลยครับ
เพราะว่าหนึ่งด้วยด้วยด้วยแรงม้าที่มันน้อย
อ่า
แล้วด้วยสรีระของมันเนี่ยมันจะต้องพลิ้วลู่ลมที่สุดน้ำหนักต้องเบาที่สุดเนี่ยแน่นอนครับมันน้ำหนักมันเลยมีผล
ซึ่งอันนี้คือรออีกนิดเดียวก็น่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบทั้งตัวขี่แล้วก็ตัวรถด้วย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่
สบาย
อืม
ครับใช่
คันแรกผ่านไปอันนี้คือให้ดูแล้วว่าเขามีความพร้อมมากถึงแม้ว่าเขาจะอยู่จันทบุรีก็ตาม
เดี๋ยวเราถามมาก่อนไหม
ว่า
รถฟินเนี่ยถ้าเปรียบเทียบตอนนี้ถ้าเรา modify หรือวัยรุ่น modify เริ่มต้นลูกห้าสามเนี่ย
อ่า
คาดว่าลูกห้าสามเนี่ยเดิมๆเนี่ยเราเราปรับแต่งเซ็ตนิดหน่อยใช้งบ ห้าหกพัน บาทอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
หน้าไมล์ร้อยหกสิบวิ่งได้ไหม
หน้าใหม่สูสีครับ
สูสีนะ
สูสี
ครับผม
ถือว่าเป็นรถที่ทำง่ายและทำยากต้องถามก่อน
เพราะเพราะมันเดิมๆก็จะร้อยยี่สิบฝาแล้วนะ
อืม
หมอบหมอบ
เดิมๆอะนะ
ใช่หน้าไมล์ร้อยยี่สิบกว่าได้
ใช่ครับ ใช่
อันนี้ผมบอกก่อนมันเป็นที่คนขี่นะพี่จอนะ
ใช่ใช่
บางคนบอกขี่ได้ร้อยร้อยห้าร้อยแปดร้อยสิบ
อ่า
บางคนมันอยู่ที่พื้นที่อยู่ที่ลมปะทะอะไร
อ่า
อ่าใช่ใช่ครับ
ต่างๆอยู่ที่การหมอบนะ
ครับ
นี่เขาไปเล่นไล่มาแล้วเขาก็รู้แล้วว่าเอ้ยไมล์เดินร้อยยี่สบายสบาย
อ่าอ่า เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ถ้าใส่แคมตัวเดียวร้อยสามสิบก็มาได้แน่นอน
ได้แน่นอนครับลงกระเตอร์เปลี่ยนแคมได้
ได้แน่นอนนะ
อืมได้
แน่นอน
อ่าได้แน่นอน
แน่นอน
ครับ
อ่า
ที่ที่คำถามนี่คืออะไรรู้ป่ะช่างเมทมีของยัง เผื่อลูกค้าเข้า
อ๋อมีครับมีครับ
มีแล้วนะก็คือมาติดตั้งที่นี่ได้เลย
ครับ ได้ครับ
อ่านี่แหละช่วยขายร้านให้
อ่า
คันแรกผ่านไป Yamaha Finn เดี๋ยวรอดูกันต่อนะครับ ในเรื่องของการแข่งขันวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ มาดูคันที่สอง ไม่มีอู่ไหนเสร็จนะครับ นอกจากเขาที่โชว์เป็นคันแรกเลยก็คือ Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า วี บี เอ นี่เลย นี่เลย
โอ้โหยังนี่ครับเครื่องยนต์นี่ยังคือว่าแบะ
<laughs>
พร้อมเลยอะเอาง่ายๆ
ความหมายของผมที่เขาบอกว่าเสร็จคือจัดสภาพเสร็จแล้วอ่า
อ่าเข้าใจแล้ว
ช่างเมธคันนี้คือสภาพที่จะทำการแข่งขันเนี่ยจัดทรงแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้หลังลงอีกหน่อย
อ๋อเอาลงนิดนิดนึง
ใช่ครับ
ผมมีอะไรให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ ในระหว่างที่เราคุยกันอยู่นะ กล้องไม่ต้องตามมานะ ผมจะคุยกับช่างเมธกับพี่เจี๊ยบไปเรื่อยๆนะ ดูล้อหลังนะ หมุนไปเรื่อยๆ คันนี้คือตามกฎเขาคือยังไงบ้างช่างเมธ
ลูก ลูกห้าแปด
ลูกห้าแปด
ชักเดิมล่างเดิม
ชักเดิม ล่างเดิม
ครับผม ครับ
ซ้ายขวาได้
ครับ
อ่า
ใช่ครับกติกาเดียวกันกับฟิน
กติกาเดียวกันพูดง่ายๆคือทำได้แค่ห้าแปด
ครับ ครับ
ฝาก็ห้ามยุ่งมากมาย
ใช่เลยครับ
ฝาเดิมวาล์วเดิม
โหดไหม เออ ฝาเดิมเอาเดิม
วาล์วเดิม
โหดครับโหด
วาล์วเดิม
โหดเนอะ
ใช่
อย่างนั้นเนี่ยในเรื่องของรถจริงๆแล้วอ่ะพอเขาบอกว่าเฮ้ยทำได้แค่นั้น ในฐานะที่เราก็ทำรถแข่งอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
โจทย์ของมันคือทำยังไงให้มันแรงอ่ะ
โจทย์ทำมัน อยู่ที่กล่องครับถ้ารุ่นนี้นะกล่องกับแคม
อ่า กล่องแคม
ใช่ครับ
แล้วลูกหัวลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เบ้ามีผลไหม
มีผลแน่นอนครับ
มีผลหมด
ใช่ครับ
มันก็คือจะแพ้ชนะกันตรงนั้นเลยอืม
ใช่เลยครับ
อย่าง Exciter คันนี้เนี่ยแน่นอนเอามาเป็นเดิมๆช่างเมทลองขี่หรือยัง
ก็ลองแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
ดีครับ
ดี
ดีแน่นอน <laughs> ดีดี
ดีอีกแล้ว แรงไหมแรงไหม
อยากอยากอยากขยายคำว่าดีเนี่ยมันดียังไงบ้าง
แรงแรง ขี่สนุกก็
อัตราเร่ง
ดีครับ อัตราเร่งดี
เปรียบเทียบกับในตระกูลรถห้าร้อยห้าสิบห้าซีซีร้อยสิบซีซีเนี่ยเราวิ่งเนี่ย ความความน่าเร้าใจความน่าสนใจมันอยู่ที่ตรงไหน
อืม ที่ตรงไหนเหรอ
อัตราเร่ง torque ดีไหม
torque ดีอัตราเร่งดีใช่ครับ
top speed ดีไหม
top speed ก็ใช้ได้ครับ
อัตราเร่ง ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ ที่ให้ดูอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ขึ้นโซ่นะ แต่ให้ดูว่าเรื่องของ center แล้วก็เรื่องของแบริ่งของของตัวลูกปืนเนี่ย กับเรื่องของล้อเนี่ย คือโคตรเจ๋งอ่ะ ผมชอบมากเลยช่างเมธ
ครับ
แม่งลื่นมาก
ครับใช่ครับ
เหมือนเดิมคือคันนี้เบรกหลังไม่มี
ครับใช่
อ่า เป็นทรงนี้เลย
ใช่ครับตรงนี้เลยครับ
กฎเขาบอกว่าข้างหลังเนี่ยพี่เจี๊ยบ
ครับ
ถอดบังโคลนได้นะ
ถอดได้ครับบังโกลหน้าบังโกลหลังเนี่ยถอดได้
อ่ายืนยัน จะเบาอีกอ่า
ใช่แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่อง Exciter เนี่ยเราทางผู้จัดเนี่ยเกรงว่าถ้าใส่บังโกลไปแล้วแล้วมันจะโหลดโหลดเตี้ยได้น้อยมันจะติดบังโกลแล้วจะอันตรายเพราะว่าต้องบอกกันนะครับว่าน้องๆที่โหลดเตี้ยๆเนี่ยควรคำนึงถึงช่วงยุบด้วยเวลาโหลดเตี้ยๆต้องกดหน้าให้เยอะๆดูว่าล้อเนี่ยโดนบังโกลไหมถ้าล้อโดนบังโกลเนี่ยอันตรายนะครับเวลาเบรกแรงๆเนี่ยทำให้ล้อหน้าล็อกได้
อ๋อ อ่า อ่า อย่างตอนนี้ โหลดไปกี่นิ้ว
อันนี้สองนิ้วครับ
สองนิ้ว
สองนิ้วซึ่งยังได้ยังได้
พอแล้วเหรอ
ไม่
เยอะ
ผมไม่รู้ถอดบังโคลนได้ครับ
อ๋อ
อ่า
<laughs> ถ้าถอด
ไม่มันจะติดไปตาแล้ว
ถ้าถอดได้นี่คือลงสามแน่นอน
ใช่ครับ
อ่าโอเค จะถึงแบบถึงไฟตาด้านหน้าอยู่
โอ้
เออ
แล้ว
จะ
มันจะถึงแล้วผมไม่เลยไม่กล้า
จะจะสามจะเสียวด้วยสิ
เออแต่ผมเชื่อว่าแกลงแน่นอน confirm ถ้าเกิดว่าถอดบังโคลนได้เนาะ
จะสามจะเสีย ฮะ ครับ
ใช่ครับลง
ที ทีนี้ขอนิดนึงได้ไหม
ครับ
ตอนเนี้ยรื้อทั้งหมดเนี่ยนี่คือที่จะทำอย่างตอนนี้เนี่ยสังเกตนะครับร้านเขาเนี่ยบอกว่าท่อนล่างกดไม่ให้ยุ่ง
ใช่เลยครับ
ใช่
ไม่ได้รื้อเลย
ไม่ได้รื้อ
ไม่ได้
ไม่ได้รื้อเลย
เลย
ใช่เลยครับไม่ไม่วุ่นแน่นอน
ยุ่งแต่ท่อนบน
ใช่ครับ
อ่ะอย่างท่อนบนตอนนี้ก็คือเราก็จะให้ดูนี่คือเสื้อสูบซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีการช่างเมทก็จะเอาไปไปคว้านเป็นห้าสามห้าห้าแปด
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนลูกอย่างเดียวครับ
อ๋อเป็นลูกอย่างเดียว
เพราะว่าลูกไซส์เดิม
อ๋อโอเค
ห้าแปดอยู่แล้ว
ห้าแปดแล้วก็ชุดฝาไม่ได้ให้ทำอะไรเลย
ครับผมเดี๋ยวแยงอย่างเดียวครับ
ยังอย่างเดียว
ครับ
แยงแล้วก็อาจจะมีเก็บ
ว้าว
อ่า
เก็บเบ้านิดหน่อย
ผม
นะครับ
ผมกำลังสงสัยอย่างที่ช่างเมทถามผมถามเมื่อกี้นี้คือ แล้วแม่งให้แต่งอะไรวะ <laughs> เฮ้ยผมพูดถูกป่ะ
ครับ
คือ ง่ายๆเลย ลูกต้องเปลี่ยนแน่นอน
ครับ
จะเป็นหัวนูนหัวว้าวหัวอะไรก็ได้กระเด้ากระเด้าก็ได้
อ่า อ่า
แต่ที่เหลือคือทำอะไรอ่ะ
พี่จอนต้องบอกก่อนนะการแข่งขันสไตล์แบบนี้นี่วัดกึ๋นคนทำเลยนะ
โคตรใช่อ่ะ
ใช่ใช่ไหมวัดกึ๋นคนทำเลยซึ่งตัวนี้เหมือนเป็นการต่อยอดซึ่งช่างหน้าใหม่หรือว่าช่างที่เก่าเนี่ยท้าทายพอกัน
อืม
นะครับอันนี้วัดกึ๋นนะว่าใครจะละเอียดกว่ากันว่าใครเนี่ยจะหาในจุดที่เท่าเทียมกันแล้ววิ่ง
อ่า อย่างตัวลิ้นเนี่ยแน่นอนต้องขยายแน่
ขยายครับ
นะตัวของฝาก็คือเดี๋ยวช่างเมทก็ทำการเจียนู่นเจียนี่
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ไหม อย่างอื่นก็คือกล่อง
ถูกต้องครับ
ใช่
นอกนั้นคือไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่ครับไม่มี
โคตรยาก
แต่แต่กล่องก็ต้องมาวัดกันที่กึ๋นคนจูนอีกนะ
เออใช่
อืมใช่ครับ
แต่บังเอิญว่าอันเนี้ย
ใช่
ช่างเมฆเขาจูนเอง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยมี
อ๋อ
จูนเอง
ไดโน่ตรงนี้ด้วย
อ๋อดีเลยสบายเลย
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความพร้อมในเรื่องของช่างต่างจังหวัดเนี่ยเดี๋ยวนี้ดูถูกไม่ได้นะครับ
อืม
ความพร้อมค่อนข้างสูง
ผมไม่เคยดูถูกเลยเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
ผมไปเวลาผมไปงานต่างจังหวัดที่แข่งรถกันอ่ะโอ้โหช่างต่างจังหวัดโคตรเก่งอ่ะ
อ่า อ่า
โดยเฉพาะจันทบุรีเนี่ยสายเรือเนี่ยโอ้โหยกนิ้วให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมเคยมาพากเรือแข่งทีนึงแถววัดอะไรสักวัดนึงแถวจันทบุรีอ่ะโอ้โหคนจันทร์ชอบมากกีฬามอเตอร์สปอร์ต
อืม ครับ
ใช่
สุดจริง
มีครบเรือรถทุกอย่างครบหมด
ถูกต้องถูกต้อง ตอนนี้ลื้อมาแล้วคิดว่าตัวเองจะทำกี่วันเสร็จ
น่าจะ อันนี้เหรอ สองวันครับ
<laughs> สองวันเองเหรอเอาจริงเด็
ครับผม ครับถ้าไม่ถ้าไม่ติดงานหน้าร้านนะ
สองวัน อ่าอ่าอ่าก็คือลูกค้าก็เข้ามาได้ตัวเองยังไม่ได้ที่อะไรหรอก
ใช่ครับ ใช่
สองวันแล้วก็ไล่สักหนึ่งวัน
อ่าครับ
ฉะนั้นก็คือสองคันนี้ก็เสร็จแล้วเด็
ก็ ก็ใช่ครับ
โคตรโคตรแบบโคตรสบายใจเลยอ่ะคือสังเกตนะถ้าเกิดว่าอู่เขาแบบว่าเขาพร้อมอ่ะ
อ่าฮะ
ก็เสร็จแบบง่ายๆเลยอ่ะ
ใช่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 
คือเนี่ยเสร็จละกูก็ทำงานหาเงินต่อ
หนึ่งเขามีเขามีทีมงานพร้อมด้วยต้องบอกเขามีทีมงาน
อ๋อ
น้องชายช่วยเยอะครับ
พร้อมด้วย ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยไม่ใช่ระบบลูกจ้างนะครอบครัว
อ๋อ อ่า อ่า
เพราะว่าน้องชาย น้องชายอ่าเป็นครอบครัวเป็นเป็นระบบครอบครัว
น้องน้องชายทำให้ อื
อ่าที่นี่เป็นระบบครอบครัวก็เลยค่อนข้างที่จะแบบค่อนขวางทำนาน
ม
นี่
อันนี้ก็คือทรงพวก
เนี่ยเรื่องรถไซเคิล
รถ รถ Super Cub ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่ลงแข่ง
ใช่ครับ
อ่า
พี่จอรู้ไหมว่าแต่ละคันมูลค่าค่าแต่งเท่าไหร่เนี่ย
ผมดูแค่แค่เบ้าโช้คหน้าตัวอะไรผมก็รู้แล้วแหละ
หลักหลักแสน
คือตัวตัวรถมันไม่แพงหรอก
ใช่ครับ
อ่า
แต่ของแต่งเนี่ยแม่งโคตรแพงเลย
อ่า
แพงมากครับ
แพงมาก แล้วก็เลยว่าทำไม่จบปั๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าต้องขายทิ้งอ่ะว่างั้นดีกว่า
อืมอืมใช่
อ่าอ่าอ่า
ถูกไหม แล้วก็ขึ้นรถใหม่เลย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ครับ
เออซึ่งอันนี้ก็คือผลงานที่ช่างเมกเคยทำให้คนได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยเราทำแล้ววิ่งจริง
ครับผมใช่ครับ
สุดยอดสุดยอดฉะนั้นผมว่านะร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะพี่เจี๊ยบที่น่าสนใจเพราะว่าสาย
ครับ
cycle เขาก็ไม่ธรรมดาแล้วพอเขามาทำสายนี้เนี่ยเขาก็ต้องเอาเต็มที่ของเขาอะถูกไหม
ใช่ อ่าฮะ ใช่
งั้นถามนิดนึง หวังยังไงหวังกับการแข่งขันครั้งนี้ไหม
นิดหน่อยครับ
เอ้ยไม่ได้มันต้องแบบต้องหวังเด้ต้องหวัง
<laughs> หวังครับ
หวังนะ
ครับ
ก็คือแบบว่าขอแบบว่าหนึ่งสองสามก็ยังดีวะ
ขอให้เข้ารอบสี่กันครับ
นี่ ขอเข้ารอบสี่ก่อน สิบเก้ากุมภาเจอกันกับช่างเมทจันทบุรี
จันทบุรีครับ
ฝากร้านหน่อยเพื่อนๆจะได้รู้จักเรามากขึ้น
<laughs> ครับผม เอ่อฝากร้านผมด้วยนะครับอยู่หน้าเซ็นทรัลจันทบุรี
เซ็นทรัลจันทบุรี
ครับผมกำลังสร้าง
กำลังขึ้นพอดี
กำลังสร้างเดี๋ยวคนดูอ้าวเฮ้ยไหนว่าเซ็นทรัล
ใช่ครับผม
อ่า
อ๋อมีปักหมุดไว้ได้เลย
เขาบอกว่าอะไรนะ Opening Quarter สอง ก็คือประมาณเดือนเมษา
ครับ
เมษาสองพันยี่สิบสองเนี่ยถึงแน่นอน
ใช่ครับ
เดินเล่นห้างเสร็จปั๊บเดินมาทำรถช่างเมทได้เลย
ได้เลยครับ
เออใช่เอารถมาทำก็เลยเล่นห้าง
อ่า
ก็ตามนั้นแหละ
ฮ่าฮ่า
ก็ขอให้โชคดีแล้วกันแล้วเดี๋ยววันที่สิบเก้าวันที่สิบแปดเราเจอกันที่งานบุรีรัมย์นะครับ
ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับช่างเมทครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาล่ะพี่เจี๊ยบผมว่าวันนี้ก็ดึกแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านกันต่อแต่ว่าในเรื่องของการแข่งขันรถของเราเนี่ยเราอาจจะมีร้านที่เราไปกันอีกนะ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคอยติดตามชมมาว่าเราจะไปเยี่ยมที่ไหนบ้างแต่รับรองเลยว่าแต่ละร้านที่เราไปเนี่ย
ก็ ถูกต้อง เด็ด
เป็นร้านเด็ดๆทั้งนั้น
ถูกต้อง
นะฮะแล้วเราก็อยากฝากว่า เอฟ ซี ที่อยู่จันทบุรี นะครับ ละแวกใกล้เคียงเนี่ย
อ่า
ยามาฮ่าอย่างน้อยฟินเนี่ยถ้าท่านสงสัยมีข้อมูลอะไรเนี่ย ช่างเมทเราฝากด้วยนะเกิดมีลูกค้าฟินมาถามข้อมูลเลยฝากด้วยทั้งฟินทั้งเอเซเตอร์เนี่ยไอพี่ต่างยังไงอะไรยังไงซึ่งด้วยความเห็นช่างเมทตอนนี้คิดว่าฟินเราใช้ใช้เงินสักสองสามพันก็แรงได้ถูกไหม
ได้ครับ ใช่เลยครับ
ใช่ไหมอ่าส่วนอะไรแต่งนี่ที่นี่มีอยู่แล้วพร้อมแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของ
ใช่ครับ มีครับมีครับ
เอ็ม เทค ด้วย
อ่าใช่ครับ
อืมโอเ
นะครับอ่า
ใช่ครับ
ค
เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่ต้องการชิ้นส่วนอะไหล่ยามาฮ่าไม่ว่าจะเป็นฟินเอ็กเซเตอร์หรือรุ่นอื่นๆก็ตาม
สั่งที่นี่ก็ได้
ลองแวะมาสอบถามช่างเมทดู
พูดถึงเรื่องของ performance นะ
performance อ่าอ่า
ถ้าเกิดของเดิมๆไปเบิกร้านเนี่ยมาห้าถ้าอยากจะได้ของแต่งก็มาหาช่างเมทเขาโอเค
อ่าใช่ใช่ อ่าช่างเมทใช่ใช่ ครับผม
วันนี้ผมกับพี่เจ๊ยบแล้วก็ช่างเมทขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ บึ้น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 